อ้ายก็ยังสิถ่า ทุกเช้าแลงสิฮักเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงแม้เจ้ามีคนใหม่อ้ายก็ยังสิถ่าแบบนี้อยู่เรื่อยไปสิถ่าเจ้าจนเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจกลับมาฮักอ้ายอ้ายก็ยังสิรอรอรออยู่แบบนี้เพราะฮักเจ้าหลายคนดีกี่ปีบ่เปลี่ยนผันอ้ายก็ยังคิดฮอดคิดฮอดเจ้าทุกคืนวันรอมื้อกลับมาหากันเด้อคนดี สวัสดีครับผมจาสิงห์ชัยครับไทดอลมิวสิกครับผมเพลงล่าสุดครับผมเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงสิถ่าครับผมจังใดก็ฝากพ่อแม่น้องเข้าไปฟังได้เด้อครับเด้อนะครับทางช่อง YouTube ไทดอลมิวสิกครับผมก็ ขอบคุณน้องตาแป๋วขอบคุณน้องนาราครับแล้วก็น้องๆราชภัฏอุดรครับที่มาร่วมสร้างสีสันใน MV เพลงนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานแกรมมี่โกลด์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่ให้ ผมได้มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ครับผมผมเล่นเป็นพระเอก MV ครับ เล่นเป็นพระเอก MV เองเลยนะครับก็ เรื่องราวก็จะเป็นประมาณว่า ไปจีบสาวนะครับไปจีบสาวแต่ว่า อยากรู้ว่าจะสมหวังหรือไม่ก็ต้องไปดูที่ MV ครับยากไหมก็ถือว่ายากนะครับถือว่าเป็นเพลงเร็วเพลงแรกของผมในช่องไทดอลครับเพลงแรกนี่จะเป็นเศร้ามาเลยครับจะเศร้าแบบเป็น เรียกว่าอะไรดราม่ามาเลยนะเพลงนี้จะเป็นออกแนวแบบสนุกสนานโก๊ะๆนิดนึงครับพลิกบทบาทเลยครับผมใช่ครับ ก็ จากที่ต้องมาร้องไห้อันนี้ก็คือต้องมาแบบมายิ้มมาดีใจทำการบ้านหนักไหม ก็อ่านบทดูก่อนครับว่าประมาณยังไงก็ลองเล่นตามที่ผู้กำกับเขาบอกแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วยอย่างเงี้ยครับตั้งแต่8 โมงเช้ายัน5 ทุ่มครับนั้นถ่ายก็โอ้โหนึกว่าถ่ายซีรีส์เรื่องนึงเลยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น story MV ครับมันก็เลยจะนานหน่อยประมาณถ้าตัดมาทั้งหมดก็ประมาณ11 นาทีประมาณนี้ครับใช่ ถามว่าคาดหวังไหมผมว่าทุกคนต้องคาดหวังแหละอยากมีชื่อเสียงอยากให้มีคนรู้จัก แต่ผม ถ้ามีคนติดตามแค่1คนหรือว่า100คนนี้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว จะดังหรือว่ามีคนรู้จักไหมก็เป็นผลพลอยได้นะครับจังได้ก็ ต้องขอบคุณอีกครั้งครับตอนนี้ก็ 100,000 วิวนะครับเพิ่งปล่อยมา2 อาทิตย์ต้องขอบคุณขออนุญาตพูดเป็นภาษาซานฟรานซิสโกนะฮะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับผมที่เข้ามาฟังเพลงสิถ่านะครับจังไดฝากจาสิงห์ชัยด้วยครับเด้อ